เทคนิคกำจัดคอขวดที่นำไปปรับใช้ในธุรกิจ จาก High Output Management โดย Andrew S. Grove คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีมขับเคลื่อนเร็ว ในขณะที่บางทีมช้าและสะดุด ทั้งที่ใช้เวลาเท่ากัน Andrew Grove อดีต ซี อี โอ ของ Intel ชายผู้สร้างรากฐานซิลิคอนวัลเลย์ให้คำตอบไว้ในหนังสือ High Output Management ที่กลายเป็นตำราอมตะของผู้บริหารทั่วโลก Grove บอกว่าการบริหารไม่ใช่ศิลปะลางสังหรณ์แต่คือวิศวกรรมแห่งผลลัพธ์ และนี่คือหลักคิด ห้า ข้อที่ทำให้บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในโลกนำไปใช้จนถึงวันนี้ ข้อที่ หนึ่ง สมการของผู้บริหาร Grove พูดชัดมากว่า ผลงานของผู้บริหารคือผลงานของทีมทั้งหมด ไม่ใช่งานส่วนตัวของคุณ ไม่ใช่ความขยันของคุณ หน้าที่จริงมีแค่ สอง อย่าง คือเพิ่มแรงจูงใจ และฝึกอบรมให้คนทำงานเก่งขึ้น นอกนั้นคือรายละเอียดที่ไม่เพิ่มผลลัพธ์ ข้อที่ สอง คานงัดของผู้บริหาร เวลาของเรามีจำกัด แต่ผลลัพธ์ไม่จำเป็นต้องจำกัดตาม เพราะหัวใจของผู้บริหารคือคำว่า leverage เลือกทำงานที่เพิ่มผลลัพธ์เป็น สิบ เท่า เช่น การอบรมทีมให้เก่งขึ้น หรือการตัดสินใจเรื่องคน ทั้งหมดนี้มีผลยาวนานกว่าการแก้งานทีละชิ้น ข้อที่ สาม การประชุมคือเครื่องมือไม่ใช่ตัวร้าย หลายคนอยากลดเวลาใช้ประชุม แต่ Grove บอกว่าประชุมคืองานของผู้บริหาร ถ้าทำถูกวิธี one on one ช่วยให้เห็นปัญหาที่แท้จริง Staff Meeting ทำให้ทีมปรับจูนร่วมกัน และประชุมแบบภารกิจใช้ตัดสินใจเฉพาะจุด ไม่ใช่การเสียเวลาถ้าวางวาระชัดเจน ข้อที่ สี่ ภาวะผู้นำตามสถานการณ์ ที อาร์ เอ็ม ไม่ใช่ลูกน้องทุกคนจะบริหารแบบเดียวกัน คนใหม่ต้องสั่งชัด คนกำลังพัฒนาต้องโค้ช คนเก่งให้เป้าหมายแล้วปล่อยให้เขาบิน ผิดพลาดที่พบบ่อย คือ สั่งคนเก่งและปล่อยคนใหม่ ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่ควรทำ ข้อที่ ห้า หาคอขวดของงานให้เจอ Grove เปรียบโปรเจกต์เหมือนร้านอาหารเช้า ที่ต้องเสิร์ฟไข่ ขนมปังและกาแฟพร้อมกัน สิ่งที่กำหนดจังหวะงานคือไข่ต้ม ซึ่งใช้เวลานานที่สุด นี่แหละคือ limiting step ถ้าคุณจัดตารางงานตามคอขวด งานทั้งระบบจะลื่นและมีของเสียน้อยที่สุด วันนี้ เอ ไอ ทำงานแทนเราได้หลายอย่าง แต่สิ่งที่ เอ ไอ ทำแทนเราไม่ได้ คือการสร้างทีมที่ปล่อยพลังเต็มประสิทธิภาพ นั่นคือหน้าที่ของผู้บริหารที่แท้จริง และนี่คือหัวใจของ High Output Management
Advanced Biz Media สร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืน